เดี๋ยวเรามาเล็ก เอาแล้วมาแล้วโอ้โหละโอ้โห สวัสดีครับ
ต้อนรับ พี่นันครับผมจาก
ครับผม
คันทรี่แมนคนชนบทครับผม
เปิดแม่ไหนกันเลยครับ นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับทางการนะครับ วันนี้มาเยือนน้าปลาหมึก เขตบางบ่อเลยครับเนาะ ก็นัดหมายกันตั้งนานนะครับ ครับ แปด นะครับ ไปว่ากันครับวันนี้
ครับผมท่านผู้ชมวันนี้ ได้ มันหมูหมักนะครับสายหน้าเกี่ยวมันหมูหมัก สายหลังเกี่ยวเม็ดโฟมนะครับ สายบนไม่ใช่สายหลัง ไปครับลงคันกันครับผม
น้ำแม็กมาลงต้องคุ้มของคนดี
ท่านผู้ชมครับ ถึงหน้าตาผมจะเหมือนเกาหลี แต่จริงๆแล้วผมเกิดที่โคราชนะครับ ครับท่านผู้ชม ตอนนี้น้าปลาหมึกก็ลงคันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ 8 ฟุต 4 คันก็5 ฟุต 7 ฟุตอีก1 คัน
จากเมืองนนท์นะครับให้น้าปลาหมึกเป็นขนมเปี๊ยะนะครับใครไปนนทบุรีต้องชิมขนมเปี๊ยะเจ้าอันนี้อร่อยครับผมครับผมครับ
ครับ อันนี้เป็นของฝากสวัสดีปีใหม่
ครับผม นี่เลยครับผมสวัส้ดีครับโอ้โหที่ไหนโอ้ถ้วยนะครับถ้วยน้ำพริกน้ำจิ้มนะฮะนี่น้ำจิ้มใส่น้ำจิ้มอะไรก็ได้นะครับ
โอ
อ่ะขนมเปี๊ยะแรกอะถ้วยโอ้โหยังไงไม่รู้นะฮะ ครับกับน้าปลาหมึกนะครับงานพิเศษครับตัวคันครับที่คลองอะไรนะคลองบางเซา
ผม คลองบางเซาคลองชวดงูเห่าครับผม
คลองบางเซาครับผม เดี๋ยวนั่งจิบกาแฟด้วยกันครับเช้านี้ครับผม ขอบคุณครับ เอามา เราไม่ขายเรามากินครับ เดี๋ยวเรามาเล็กเอาแล้วมาแล้วโอ้โหละโอ้โห ครับครับ เล็ก มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โห ตัวแรกครับตัวแรกครับ มาแล้วตัวอะไรครับ มีไซส์ครับมีไซส์ มีไซส์ ครับเดี๋ยวผมมาทางนี้ก่อน มาแล้วครับโอ้โหอันนี้
นี่ครับผมใช้สวยเลยครับ
โอ้โหตัวมันครับเดี๋ยว
โอ้โห
ตัวแรกนะครับตัวแรกนะครับ
โอ้ ครับผม
อย่างบิ๊กเลยครับ
โอ้ เป็นจิบเป็นพวงครับ กับลมหนาวหนาว เดี๋ยวเราไม่แห้วแล้วแหละ
โอ้โห
โอ้ของร่วงหมดแล้วครับโอเคโอเคครับนะ
กำลังจะกาแฟกันพอดีเลยครับขอบคุณปลามาทักทายเลยนะครับ
กำลังจะโฆษณาเลยครับผม มาแล้วครับแต้มแรกสวยงามครับพร้อมมาพร้อมกับกาแฟครับ
เยี่ยมครับเยี่ยมพร้อมกับกาแฟครับโอ้โห ร้อนเลยนะครับ
ใสสวยเลยครับผมฝ่ามือน่าจะมี 6-7 ขีดได้ครับ กดซะ
สวยครับสวย จอครับ จอแน่ จริงแล้วเรานิสัยดีนะครับแต่เรานิสัยดี
ครับ
ซื้อมาไม่กี่บาทคันละไอ้ ตัวละประมาณ100 กว่าบาท โอ้ดึงแล้วครับดึงแล้วครับโอ้โห วัดเลยครับวัดเลยครับ นี่ฮะคันนี้ฮะ อยู่ครับโอ้โห ปลานิลปลานิลนะเบิกนี่ว่าปลาหมึกครับไม่ใช่เรียกปลานิลปลานิลครับปลานิลครับอยู่ครับอยู่
โอ
เหยื่อดีจริงๆครับเหยื่อดีจริงๆเลยนะครับนี่โอ้โหเหยื่อน้ำปลาหมึกครับ
้ไปสวยครับผม ก็อากาศอย่างนี้เหยื่อน้ำปลาหมึกก็ยังเอาอยู่นะครับ
แฟนเพลงสนใจติดต่อน้ำปลาหมึกได้เลยนะครับ
ก็กิโลละ40 บาทพอ สายเอ็น
กันเองกันเองกันเอง
สายเอ็น Power Hook Thailand นะครับ Power Hook Super Strong ลืมเข้ามาอุดหนุนน้ำปลาหมึกนะครับโอ้วันนี้ขายของ
บ้าเปล่าเนี่ย
โอ้มาแล้วครับพี่นะ
เช็คเหยื่อ โอ้โห
เรียนครับผม
ครับเนียนเนาะมาแล้ว
เรียบ
มาแล้ว
ลงดีกว่า นู่นนู่นทางนู่น
พี่นันมายืมพี่ตักไป
เอาเลยเอาเลย แล้วยก
กระโดดลงน้ำเลยค่ะ <laughs>
บอกว่าอย่ายกอย่ายก โอ้ย สวยงามไหม
สวยงาม ดูหน้า กระโดดลงน้ำขาจมดินเลยค่ะ
โอ้ครับผม เดี๋ยวว่าเขาค้างตรงนี้ผมกะว่าจะลากขึ้นมาครับพอดี เขาก็เลย <laughs> หลุดตรงนี้พอดีครับดิ้นตุ้มๆนะปลาหมึกก็โดดเลยครับผม
<laughs>
โอ้ สงสัยต้องเปลี่ยนกางเกงแล้ว ตกปลาคือการลงทุนครับ
กระโดดลงน้ำ
มากินกับส้มตำครับ มีขนมปังนะครับ มากินกับส้มตำ ไม่มีครับไม่มีข้าวมานะครับวันนี้รับปลาหมึกเลี้ยงครับวันนี้ ฟรีครับฟรีครับวันนี้เลี้ยงฟรีนะครับที่หมายนะครับ วันนี้คุณที่แมนยังไม่เห็นได้เจ้าถิ่นนะครับหนึ่งตัวครับไม่แห้วครับ เล่าขานนะครับ ครับ เจ้าที่เจ้าทาง หวาน ขนมปังส้มตำ ครับพี่แมนครับ ได้ครับได้ ที่นั่นครับ
เห็นครับ
มาแล้วครับ ประเด็นนะครับตอนนี้
ครับ
เตรียมที่ตักเลยนะน้ำปลาหมึกที่ตักเลย
โอ้มาแล้ว
โอ้ มาแล้วครับโอ้โห
โอ้ เดี๋ยวปลานิลของแท้
ตักลองได้เลยนะครับตักน้ำปลาหมึกครับ สุดเด็ดครับ เหยื่อดีจริงๆนะครับ เอาโอ้โหกระดกเลยฮะ เอียงโอ้โหโยครับอยู่
อยู่ไหม
เตรียมที่ตักเลยนะครับไหนที่ตัก โอ้นะครับโอ้โหเดี๋ยวนะโอ้โหเกี่ยว โอ้โหไซโลแล้วครับนี่โอ้โห
สู้ครับ
สู้ครับสู้มาแล้วนะครับโอ้โห ไซโลเลยครับนี่โอ้โห จำเลยครับนี่ ครับโอ้ยได้เห็นหน้าปลา ครับ โอ
โอ้
เห็นหน้าปลาบางบ่อแล้วครับบางบ่อแล้วครับโอ้ น้ำปลาหมึกตักให้ครับโอ้ ได้แล้วครับโอ้ รอดมาตีตื้นมาเป็น2-5
อันไหน
กระดกเลยกระดกเลยครับโอ้โห มันเล็กเร็วมากครับ
วัดครับผม มันจะเพี้ยน
โอ้ โห ทิ้งห่างไปอีกแล้วนะครับ
นะคะ
โอเคครับนะท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ เป็นเวลาเกือบจะบ่ายสองแล้วครับ ก็วันนี้ก็อย่างที่เห็นครับบรรยากาศก็อิ่มไปด้วยบรรยากาศครับผมบรรยากาศอบอุ่นสดชื่น หนาวเหน็บแต่ว่าเราก็อบอุ่นครับผมเดี๋ยวจะพามาสรุปแต้มครับ ก็พอได้แต้มอยู่ครับในวันที่ลมมันแรงแล้วก็อากาศหนาวๆอย่างนี้เหยื่อนะปลาหมึกเอาอยู่นะครับ <laughs> ก็ ของฝากครับผมเดี๋ยวให้ดูของฝากจากพี่นัน นี่ เต็มนี่ครับแล้วอยู่ในเกงรถอีกต่างหากนะครับ <laughs> โอ้ยเกรงใจ พี่นันก็เริ่มเจ็บคันแล้วครับเมื่อสักครู่ น่าจะเป็นยี่สกครับผมกดไป
สายหย่อนเลย
สายหย่อนเลยครับอัดไม่ทันมัดไม่ทัน เดี๋ยวเราไปสรุปแต้ม ของน้าปลาหมึกกันครับ ตอนนี้ โมงก็เวลา มาบ่ายโมงกว่าๆครับ
บ่ายโมง 25
บ่ายโมง 25ยังไม่ถึงบ่ายสองเลยครับนะขอโทษที <laughs> ก็พอได้ต้มอยู่ครับ ก็เป็นนิลไซโบ้ไปซะสองตะเพียนไซส์สวยๆอีกสอง แล้วก็นิลไซส์ทอดอีกสองครับผม นู่นเลยครับต้มอิ่มนะครับผม จะออกบางนาตราดใช่ไหม
วิ่งย้อนมา ก็จะเป็น
โอเคครับนะ แล้วก็ นี่นะครับ
อะไรครับโอ้มีเห
เป็นเหยื่อนะครับผม
ยื่อน้ำปลาหมึกนะครับนี่โอ้โห
เหยื่อนะปลาหมึกนะครับให้เป็น
เดี๋ยว
ไปลองฝั่ง
ฝั่งคลองขุดใหม่ฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปรีวิวให้น้ำปลาหมึกนะฮะ
คลองขุดใหม่ครับผม ครับ
เหยื่อเขาดีจริงๆฮะน้ำปลาหมึกอ๋อนำไป5-1 เอ้ย5-2มั้งครับ
<laughs>
4-5นะครับตอนนี้แมนยูตามไม่ทันเลยครับ กระจุยแล้วครับนะครับแบบนี้กระจุยแล้วฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะไป test run ที่คลองขุดใหม่นะครับลองดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยว ภายในสัปดาห์หน้าครับเดี๋ยวต้องหาเวลาไปครับคุณน้าปลาหมึกอุตส่าห์ให้เหยื่อมาตั้ง2 ถุงครับนี่ นะฮะโอ้โหรับรองกระจายครับ โอเคนะครับขอบคุณครับน้าปลาหมึกครับผม
ขอบคุณครับ นี้ก็จะมอบปลาบางบ่อนะครับปลาบางบ่อปลาบางเสาธงนะครับมอบให้พี่นันนะครับ เอาไปทำกินนะครับ ใส่สวยๆ2ตัวครับผม ทั้งหมด6แต้ม2 4 2 3 4 5 6เนาะ
ปลาหมึกจะบอกเอา
6 แต้มครับ ใส่โบโบไป2 แต้ม
ด้วยแล้วก็ยังมีปลาฝากด้วยนะครับฝากไป ให้ตรงมือ นะครับ
ครับ
โอเคครับผม
พอได้ต้มครับผม
ได้ครับได้โอ้โหไซส์ใหญ่เลยนะครับนี่ เดี๋ยวนะฮะนี่ อ๋อ ใหญ่แล้วครับนี่โอ้โหนะฮะนี่ โอ้โหเต็มเลยครับโอ้โหอย่างนี้เลยครับโอ้โห ส่งมอบครับส่งมอบ น้าปลาหมึก น้าปลาหมึกบอกว่าเต็มตู้แล้วครับไม่มีที่ใส่แล้วครับก็เลย โอ้ใส่โบ้เลยนะครับนี่โอ้โหสองตัวนี้ก็2 โลแล้วนะครับ2 โลแล้วครับโอ้โห นะครับ กระจุยครับอันนี้กระจุยครับขาดหลุดลุ่ยเลยครับ โอ้ตะเพียนก็อ้วนเลยนะครับตะเพียนโอ้โห กินนะฮะนี่ สดๆจากหน้าหมายนะครับกิโลละ40 บาทครับกันเองครับ นะครับกันเองนะครับกันเองโอ้โหหนักอยู่นะครับหนักอยู่ นะครับโอ้โหขอบคุณคัรับน้องปลาหมึกครับนี่โอ้โหดีครับผมครับมาเป็นเล็กด้วยนะครับ
โอเคคร บ ครับ ครับ ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับผมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้
ครับผม ฝากนะครับ FC ทางแคนดี้แมนคนชนบทก็ติดตามน้าปลาหมึกครับ ส่วน FC ทางปลาหมึกก็ฝากคันทรี่แมนช่องน้อยๆด้วยนะครับนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ทั้งสองช่องนะครับน้าปลาหมึก นะครับน้าปลาหมึกแล้วก็คันทรี่แมนคนอีสาน
คนอีสาน Fishing
fishing ครับน้าปลาหมึก Channel นะครับ
Channel
วันนี้ถือว่ามากินข้าวนอกบ้านนะครับกับน้าปลาหมึกนะครับเราเน้นบรรยากาศนะครับเราไม่เน้นปลาแต่ก็ขนาดไม่เน้นนะคะนี่ที่ดูนะฮะนี่ โอ้โหน้าปลาหมึกเอาให้เยอะเลยนะครับ โอเคครับโชคดีสุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกท่านครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ความสุขอยู่ที่หมายและปลายคัน
สุดยอดครับ โอเคครับสวัสดีครับน้าปลาหมึกอะไรครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับพี่นัน
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับผม
เราเจอกันใหม่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นะนี่ก็เป็นขยะทั้งหมดของวันนี้นะครับ น้าปลาหมึกกับน้าปลาเล็กเก็บใส่ถุงเรียบร้อย เราจะเอาไปทิ้งที่ขยะถังขยะที่ใกล้บ้านเราครับผมเราเอามาได้เราก็ต้องเอากลับได้นะครับก็ฝากเรื่องขยะกันด้วยนะครับเราจะได้มีไม้สวยๆไม้ดีๆไว้ตกกันนานๆบางที ไม้ปลาเข้าดีๆไปตกครั้งสองครั้ง ลืมเก็บขยะหรือว่าไม่เก็บขยะออกมา ชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้เขาเดือดร้อนเขาก็ปิดหมายเรานะครับเราก็เลยไม่มีไม้ดีๆไว้ตกกันฝากไว้ด้วยนะครับก็ไม่ได้ว่าใครเฉพาะคนไหนคนหนึ่งก็ช่วยๆกันครับผมคนละไม้คนละมือ วงการตกปลาของเราจะได้อยู่กับเราไปนานๆขอบคุณและสวัสดีครับ